มีหลายคนสอบถามกันเข้ามานะคะว่าสามารถเดินทางเข้าประเทศเกาหลีได้หรือยัง หลายคนโดนเอเจนซี่คนไทยหลอกว่าสามารถเข้าเกาหลีได้ บางคนเสียเงินเกือบ 100,000 บาท การที่จะเข้ามาเกาหลีในช่วงนี้ยังไม่สามารถเข้าได้นะคะ เกาหลียังยกเลิกฟรีวีซ่าอยู่ และตอนนี้โควิดระบาดหนักมาก ประกาศ shutdown แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการเปิดฟรีวีซ่าอีกยังไม่มีกำหนดที่แน่นอนตอนนี้ อย่าหลงเชื่อใคร คนที่เข้าเกาหลีได้คือคนที่มีวีซ่า C3-1 ผ่านแล้วเท่านั้นนะคะ มาดามเกาหลี คนที่เขามีวีซ่าแต่งงานแล้ว และคนที่มีวีซ่าธุรกิจที่มีข้อยกเว้นให้เข้าเกาหลีได้ อันนั้นคือเข้าได้ค่ะ วีซ่า C3 คืออะไร วีซ่า C3 เป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนครอบครัวทางเกาหลี หรือวีซ่าท่องเที่ยวแบบระยะสั้น 90 วันนั่นเอง คนที่ต้องการขอวีซ่า C3 ข้อมูลต้องแน่น เพราะการขอวีซ่า C3 นั้นมีความละเอียดขึ้นกว่าเดิมมาก ในเรื่องของการยืนยันตัวตน และมีที่พักที่แน่นอนนะคะ การยื่นขอวีซ่า C3 จะต้องเป็นบุคคลที่มีสามีเป็นคนเกาหลี หรือมีญาติพี่น้องที่มีวีซ่าเกาหลีรับรองเข้าไป รอวีซ่าประมาณ 1 เดือน ถ้าเอกสารครบยังไงก็ผ่านค่ะ หากไม่มีคนในเกาหลีรับรองเข้า อาจจะต้องใช้เอกสารในการทำงานรับรองตัวเอง เพื่อไปท่องเที่ยว ซึ่งนั่นไม่ได้การันตีผล 100% นะคะ ว่าจะผ่านเข้าได้หรือเปล่า และทางสถานทูตเขาก็ยังไม่อยากให้เข้าไปค่ะ คนที่เดินทางมาเกาหลีในช่วงนี้ ทุกคนนะคะต้องโดนกักตัว ค่าใช้จ่ายในการกักตัวแพงมาก ไหนจะค่าทำวีซ่า ค่าตั๋วเครื่องบิน รวมๆแล้วก็น่าจะร่วมหลักแสนเลยทีเดียวค่ะ หากว่าเกาหลีเปิดฟรีวีซ่าแล้ว จะมาอัปเดตให้อีกทีนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากน้ำพริกอองฟองกันนะคะ